สวัสดีครับ วันนี้ครูโตโน่นะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับ IELTS Speaking Part ทู นะครับ Part สอง ที่เป็น cue card ที่ต้องพูด หนึ่ง นาทีเนอะหัวข้อคือคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ก็ร้านกาแฟให้เราไปกินกันนะครับ มาดูเลยคำถามจะเป็นประมาณนี้ Describe a cafe that you have been to. Where is where it is ที่ไหน Why you went there เราไปทำไม เออ ทำไมถึงเรียกร้านนี้ What you ate or drank กินอะไรมา สั่งขนมปังอะไรมากินเปล่า Why you like or dislike about the cafe ก็ต้องพูดด้วยนะว่าทำไมถึงชอบไปที่นี่ หรือถ้าไม่ชอบ มีส่วนไหนไม่ชอบก็ต้องพูดด้วยนะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าลืมนะ เดี๋ยวไม่ได้คะแนนเด้อนะอ่ะทีนี้ ผมว่าคนส่วนใหญ่เคย โดยเฉพาะรุ่นเราเนี่ยแหละ รุ่นแบบนักศึกษาแบบวัยยี่สิบกว่าๆจะไปเรียนต่อเนี่ย ต้องรู้อยู่แล้ว ต้องแบบเคยไปกินร้านกาแฟร้านขนมปังปิงซูแถวมหาลัยกับเพื่อนๆอยู่แล้วแน่นอนถูกป่ะนะไม่ว่าจังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลือกมาหนึ่งร้าน ผมว่าเลือกมาเอาจริง ๆ ก็ดีนะ เพราะว่าเราจะพูดเรื่องจริงได้ไงเออ หรือถ้าไม่เคยก็ไปหาร้านนั่งกินซะคำถามแรกครับ where it is what it is look like บางทีสีแดงก็อาจจะไม่ถามก็ได้นะ ไม่แน่ใจนะ คือก็เห็นบางทีเขาก็ถามบางทีก็ก็ไม่ถามก็ก็เผื่อไว้แล้วกันอ่ะดู ผมจะตอบอย่างนี้นะครับ I am going to talk about the cafe I always visit. It is a cafe near my house. นี่ไง ผมได้แล้วเนี่ย ใกล้บ้าน ชื่อร้านอะไร บอกชื่อร้านได้นะ บอกชื่อร้านเลย It uh, called Faraday อันนี้ชื่อจริง in เมืองทองธานี อันนี้มีตัวตนอยู่จริง ไปกดดูได้ใน Facebook ผมชอบไปร้านนี้ I like the atmosphere in this cafe. You know, the smell of coffee. It looks like a normal cafe, except that um, they have a small fish tank at one corner. ก็คือร้านนี้ก็เหมือนร้านกาแฟทั่วไปตกแต่งทั่วไปอธิบายไม่เป็นละ แต่จุดที่ผมจะได้คะแนนคืออะไรหรือเปล่าคุณ นี่อี small fish tank เนี่ยมันมีตู้ตู้เลี้ยงปลา ตู้ปลาเล็กๆอะมีจริงๆนะ มีสาหร่ายสวยๆอยู่สวยๆอยู่ด้วยอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง one corner อยู่หน้าประตูห้องน้ำถ้าจำไม่ผิดนะ เออ นี่ไงคะแนนเราจะได้จากตรงนี้ เราไม่ต้องไปอธิบายหรอกว่าเฟอร์นิเจอร์ซื้อมาจากไอเกียหรือถ้าคุณทำได้ก็ทำเออ เพราะบางทีการอธิบายโคมไฟหรือโต๊ะมันก็ยากถูกป่ะ เราก็คิดมาว่าเฮ้ยร้านนี้มีอะไรเก๋วะคิดมาอันหนึ่งอ่ะ ถ้ามีน้ำตกอยู่หน้าร้านก็คิดขึ้นมาก็พูดมา ถัดไป why you went there ไปทำไมที่นั่น จริง ๆ เวลาการตอบว่าไปทำไมที่นั่นเนี่ยครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ past tense ตลอดเวลานะ คุณสามารถใช้ tense อื่นด้วยก็ได้ เช่น ถ้าสมมติไปบ่อย ก็จะตอบงี้ um, whenever I want to focus on my work, I will be there นะเห็นไหมผมตอบด้วย present tense ได้เพราะว่าอะไร ไปมาหลายรอบไง ไปมาหลายรอบแล้วเนี่ย present tense นะเนี่ย I want to. The last time I went there ครั้งล่าสุดที่ไปครับ I did some presentation in my laptop ขอโทษทีลืมเขียน top laptop ในโน้ตบุ๊กอะนะ I like the music they play, very relaxing. Relaxing ก็คือ chill แบบ relax ใช่ป่ะ And there are only a few customers in the afternoon, so I can sit anywhere I want. ชอบไปร้านนี้เพราะว่าอะไร มันไม่ค่อยวุ่นวายคุณ few customer เนี่ยอ่ะ few เพราะมีมีน้อย มีน้อยอ่ะช่วงบ่ายๆเนี้ยบ่ายสองบ่ายสามไปเลยอย่าได้ไปตอนเย็นนะตอนเย็นคนมันจะเยอะมันจะพลุกพล่านก็จะไปตอนกลางวันใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกที่นั่งตามสบายเลยมุมไหนหน้าส้วมหน้าเคาน์เตอร์ได้หมดเลยเนี่ยอ่านะครับ ไปต่อ What you ate or drank กินอะไร ทีนี้ผมมีตัวเลือกให้คุณมากมายเลยครับ I only drink coffee, milk tea, juice มีหลาย choice มากถ้านึกชื่อเครื่องดื่มได้นึกมาเลยนะ คะแนนมันมาแน่ I usually have sandwich or salad นะครับ ก็ถ้าคุณเพราะว่าปกติคาเฟ่มันจะขายไออาหารพวกนี้อยู่แล้วถูกถูกป่ะขายขนมปังขายแซนด์วิชก็พูดมา I just ordered some cakes or sausages ก็ถ้ากินเค้กหรือกินไส้กรอกก็พูดไปนะครับ ดูต่อ why you went there แล้วทำไมเรามาที่นี่ อ่ะ ดูตัวอย่างคำตอบของผมนะ มันมีหลายสาเหตุมาก เราเอามา mix and match ได้เต็มที่เลย อันดับแรกพนักงานน่ารัก อ่าพ่อค้าแซ่บว่างั้นเถอะ The staff is friendly. They remember my drink. คือจำได้ไงแบบเปิดประตูปุ๊บจำเลย อ๋อ วันนี้เอานี่ใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่า drink เนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนเป็น my menu ก็ได้นะ ถูกปะอะไรอย่างเงี้ย The coffee is good. I like their cappuccino. ก็ซึ่งเมนูตรงนี้ครับ ถ้าคุณไม่กินกาแฟ แต่คุณชอบกินมิลค์เชคคุณชอบกินอะไรของเขา คุณก็เปลี่ยนเมนูตรงนี้ไปสิอ่า ของใครของมันถูกไหม หรือว่า the service is great ชอบที่บริการดี They have free Wi-Fi อ่า นี่ไงประหยัดค่าเน็ตมือถือเอาคอมมาเลย มาดูหนัง YouTube ในร้านนี้เลย หรือว่าพูดชมอาหารก็ได้ครับ The food is delicious. The cake, the burger อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอย่างนี้ให้ให้ให้ไอเดียไว้แล้วต้องไปแต่งเพิ่มกันเอาเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยเพียงแต่ว่า ทุกอย่างมันคือเรื่องจริงที่เราเกิดขึ้นแหละที่ทุกคนรู้แหละแต่ว่าอาจจะนึกไม่ถึงว่าอ๋อต้องพูดคำเหล่านี้เหรอสาเหตุที่ฉันต้องไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพนักงานหล่อก็บอกได้นะ The staff is handsome พูดได้นะไม่มีใครว่านะคุณเอาจริงถ้ากรรมการหัวเราะก็ได้ยินก็ได้คะแนนอะเอางี้เหอะ Staff is handsome ได้เลยพูดเลยชอบชอบน้องพนักงานหล่ออะไรเงี้ยหรือ is beautiful อะไรก็ว่าไปถ้าคุณผู้ชายก็อาจจะบอกว่าเนี่ย ชอบอะพนักงานสวยอะไรอย่างเงี้ยไปม่อเขาอะไรเงี้ยโอเคนะครับ ก็หวังว่าวันนี้คงจะได้ความรู้ดีๆจากครูโตโน่ไปอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ